ไอ้กรด ไอ้กรด
อะไรอีกวะ
ไอ้กรด
เอ้ย มีอะไรล่ะพ่อ
มีคนเขาบอกว่าเอ็งไปทำงานกับไอ้เสบุญเลิศเหรอ จริงหรือเปล่า
ไว้เลยเว้ย ข้าต้องขอโทษเองที่ทำให้เองเจ็บตัวขนาดนี้
แล้วนี่ เอ็งจะยอมไปทำงานกับเสี่ยบุญเลิศจริงๆเหรอวะ
บางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์ ให้เราตามหาหลวงพ่อพญาไฟก็ได้ ก็จริง
ใครๆก็รู้ว่าไอ้เสี่ยบุญเลิศน่ะมันเลี้ยงโจรเอ็งอยากจะไปเป็นโจรกับมันเหรอฮะ
ก็ไม่แน่นะพ่อ
ข้าขอให้เอ็งเลิกยุ่งกับไอ้เสี่ยบุญเลิศโดยเด็ดขาด
พ่อเคยสั่งฉันได้ด้วยเหรอ ฉันมาลูกนอกคอก ลูกไปเอาไหน หัวดื้อหัวรั้น
เฮ้ย กูไม่รู้จะหาคำไหนมาด่ามึงดี
ก็ไม่ต้องด่าไงพ่อ ด่าไปก็เหนื่อยเปล่าๆยังไงฉันก็จะไปทำงานกับเสี่ยบุญเลิศอยู่ดี
ไอ้กด หาเอ็งไปอยู่กับมัน เอ็งกับข้าขาดกัน และข้าจะไม่ปล่อยให้เอ็งไปทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาโดยเด็ดขาด
นี่พ่อจะยิงฉันเหรอ งั้นก็ยิงเลย ฉันจะได้ตายตามแม่ไป สมใจพ่อ
นี่เอ็งท้าข้าเหรอ ฮะ
เอาสิพ่อ จะรออะไรยิงเลย
เอ็งท้าข้าเหรอ
กำนัน กำนันต้องเชื่อใจลูกชายสิ เจ้ากฎ มันไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร มันมีสติปัญญา ที่จะแยกความดีความชั่วได้ ถ้ากำนันลองเปิดใจมองเจ้ากฎ กำนันก็จะได้เห็นว่า เจ้ากฎ มันเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี เหมือนกับพ่อของมัน
หลวงพ่อเลิกพูดเถอะครับ เสียเวลาเปล่าๆ เขาไม่เคยเห็นความดีของผมอยู่แล้ว ในสายตาของเขา ผมก็แค่ลูกเลว ที่ไม่ควรเกิดมา
ไอ้กรด
BUGABOOINTER